กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการนะครับไปดูประเด็นการเมืองเริ่มต้นกันที่โพสต์ของท่านนายกก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปดูว่าเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ว่าอะไรนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึอือฮึ
ใน Facebook ประยุทธ์จันทร์โอชานะก็มีการพูดถึงปีใหม่กับคนไทยนะครับบอกว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักครับเทศกาลปีใหม่เป็นช่วงเวลาของความสุขและการตั้งความหวังในสิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไปแม้ว่าชาวไทยและชาวโลกจะประสบกับการแพร่ระบาดโควิดมาต่อเนื่องกว่า2ปีแต่ไทยก็ร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันช่วงเวลาอันยากลำบากจนเราสามารถเปิดประเทศเปิดกิจการและต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกครั้งมาจากความอดทนทุ่มเทเสียสละของทุกคนบุคลากรทางการแพทย์เจ้าที่ด่านหน้าประชาชนทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับมาตรการของรัฐทุกวันนี้ดีใจที่เห็นประชาชนส่วนใหญ่ใส่หน้ากากอนามัยในสถานที่ต่างๆโดยที่ไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายบังคับเหมือนบางประเทศหน้ากากอนามัยกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญที่คนไทยไม่ลืมที่จะใส่เมื่อออกจากบ้านเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จก็ขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้ แม้ว่าเราจะสู้ด้วยกันมาจนสามารถควบคุมยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตได้แต่โควิดตัวร้ายยังไม่ยอมให้เราปิดเกมกลับกลายพันธุ์ไปเป็นโอมิครอนที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็วง่ายดายยิ่งกว่าเดิมและติดในกลุ่มผู้ฉีดวัคซีนได้ แต่สิ่งที่ยังคงเบาใจได้บ้างก็คือผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนที่รับวัคซีนแล้วจะไม่มีอาการรุนแรงส่วนใหญ่ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลมีรายงานจากต่างประเทศว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนอาจมีอาการรุนแรงจนถึงเสียชีวิตดังนั้นแม้ท่านจะฉีดวัคซีนแล้ว แต่ก็ยังจำเป็นต้องระมัดระวังไม่ให้แพร่เชื้อต่อผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงคือผู้สูงอายุและโรคประจำตัวดังนั้นในช่วงเวลาวันหยุดเทศกาลปีใหม่นี้ผมจึงขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยยังไม่ประมาทใส่หน้ากากทุกครั้งตลอดเวลาเมื่อพบปะกับผู้อื่นหรือขณะกำลังเดินทางหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดโดยเฉพาะในอาคารที่อากาศถ่ายเทได้ไม่ดีหากยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือถึงเวลาฉีดเข็มกระตุ้นแล้วให้รีบไปฉีดในสถานที่ที่รัฐเตรียมเอาไว้เพื่อควบคุมสถานการณ์ไม่ให้เกิดภาวะผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลและหลังกลับมาจากการเดินทางต่างจังหวัดหรือไปสังสรรค์ให้ท่านคอยสังเกตอาการตนเองทำการตรวจโรคหากมีอาการสงสัยและหากสามารถทำได้ให้ท่าน work from home ในช่วงแรกก่อนจะกลับเข้าทำงานใส่หน้ากากอย่างเคร่งครัด ในฐานะผู้นำรัฐบาลและสบคขอเรียนว่าให้ความสำคัญกับการควบคุมโรคสมดุลกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจการดำเนินชีวิตได้วางแนวทางเพื่อประเทศไทยฟื้นตัวให้เร็วที่สุดในปี 64 ที่กำลังจะผ่านไปนั้นเป็นอีกปีที่ไทยต้องก้าวเผชิญกับอุปสรรคหลายประการแต่เราสามารถฝ่าฟันมาได้และณวันนี้เราก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างแข็งแรงเปิดรับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆโดยเฉพาะการเป็นเจ้าภาพเอเปก ด้วยระบบและรากฐานความพร้อมที่เราได้วางเอาไว้ในปีนี้ทำให้เชื่อมั่นว่าในปี 2565 ที่กำลังจะมาถึงต้องเป็นปีที่ดีขึ้นกว่าเดิมของไทยอย่างแน่นอนครับ
ค่ะ
เขียนอะไรสั้นๆไม่ค่อยเป็นเนาะ
<chuckles>
อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ ที่สตช.ครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปเป็นประธานการประชุมกตร.ครั้งที่ 13/2564 แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วนะกรณีฉายาที่ตนเองได้รับ
ค่ะ
ชำรุดยุดโทรมเนี่ยอันนี้ฉายารัฐบาล ก็ฝากไปถึงสื่อทุกคนด้วยผมไม่เคยโกรธไม่เคยโมโหเพียงแต่ผมจะพูดหรือไม่พูดเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าควรจะพูดเองหรือไม่บางเรื่องควรจะเป็นโฆษกสำนักนายกพูดหรือไม่เพราะคิดว่าคงต้องจัดระเบียบใหม่เพราะท่านนายกตอบทุกวันปัญหาก็จะเข้ามาทุกวันบางเรื่องโฆษกชี้แจงไปแล้วผมสั่งการให้พูดเรื่องอะไรอย่างไรเป็นคนสั่งไปเองให้โฆษกหรือรัฐมนตรีประชาสัมพันธ์ทั้งนี้เราต้องทำให้ประเทศชาติของเราสงบสุขให้ได้ต้องทำให้เลิกการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้ได้โดยถ้าเราต้องการความปลอดภัยเราก็ต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันกฎหมายทุกตัวมีอยู่ให้ปฏิบัติตามเท่านั้นไม่จำเป็นต้องไปสั่งการอะไรเพิ่มเติม แล้วก็ถามว่ามีอะไรจะถามอีกไหมพร้อมบอกว่าถามกันมาตอบกันมาตลอดแล้วขอขอบคุณในฉายาแล้วกันสวัสดีครับหลังจากนั้นก็เดินออกจากโพเดียมแล้วก็กลับทำเนียบนะครับ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งที่ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบที่ได้รับฉายาไปก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองแชมป์นะก็พูดถึงกรณีฝ่ายกฎหมายสภามีความเห็นว่าการนับวาระการดำรงตำแหน่งนายก จะนับตั้งแต่ 9 มิถุนายน 62 ก็คือหลังการเลือกตั้งนะครับ
อือฮึ
ทำให้สามารถดำรงตำแหน่งได้ตามกฎหมายก็คือยาวถึงปี 2570 ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามว่าแล้วพลเอกประวิตรล่ะพร้อมที่จะอยู่กับท่านนายกไปจนถึงปี 2570 หรือไม่เจ้าตัวก็บอกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทั่วไปก็แล้วแต่ว่าร่างกายผมจะไหวหรือไม่ครับ
ถ้าไหวก็อยู่พูดง่ายๆนะแต่ทีนี้ <laughs> ถามว่าจะ8 ปีอย่างเงี้ยเขารับมีดรอแล้วฝ่ายค้านรับมีดรอแล้วนะคะหมอชลน่านศรีแก้วค่ะพูดถึงประเด็นที่ทางฝ่ายกฎหมายของสภาเนี่ยตีความกรณีการดำรงตำแหน่ง8 ปีของนายกก็คือให้นับจากการเลือกตั้งปี 62 ที่ผ่านมานะคะ หมอชลน่านบอกว่าประเด็นนี้ทุกคนสนใจเพราะมันจะเป็นจุดเปลี่ยนของรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านแถลงไปหลายครั้งแล้วแล้วก็ยังคงยืนยันในความมุ่งมั่นที่จะใช้เงื่อนไข และคุณสมบัติข้อนี้ว่าคนจะมาดำรงตำแหน่งเนี่ย จะต้องดำรงตำแหน่งเกิน8 ปีไม่ได้เรามั่นใจการตีความด้วยตัวบทกฎหมายนี้มันต้องตรงไปตรงมาแน่นอนพอถึงกำหนดเวลานายกยังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยก็จะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัตินี้นะคะส่วนความเห็นของฝ่ายสภาเนี่ยก็ไม่แสดงความเห็นก็แล้วกันเพราะว่าเขาก็ทำงานตามที่ได้มอบหมายมาถือว่าเป็นความเห็นภายในของสภาและประธานสภาจะนำไปใช้หรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ได้มีผลผูกพันกับองค์กรใดนะคะ ถามว่าถ้าจะยื่นตีความเนี่ยจะยื่นช่องทางไหนหมอชลน่านบอกว่าก็เรื่องวิธีการไม่น่าจะเป็นประเด็นนะคะเพราะว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร1 ใน 10เนี่ยสามารถเข้าชื่อตรวจสอบคุณสมบัติยื่นตรวจสอบคุณสมบัติรัฐมนตรีนายกหรือสสได้ประธานก็คือรับเรื่องแล้วก็ส่งไปให้ศาลรัฐธรรมนูญประธานไม่มีอำนาจวินิจฉัยอันนี้ก็ใช่ก็คือท่านรับมาแล้วท่านก็ส่งต่อไปก็เท่านั้นเองนะคะเช่นเดียวกันชำนาญจันเรืองกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะคะ บอกว่าอย่างนี้ค่ะเรื่องมันเป็นเรื่องอะไรเหรอที่ฝ่ายกฎหมายของสภาเนี่ยต้องเอามาพูดแบบนี้ ฝ่ายกฎหมายของสภาเป็นเหมือนกองนิติกรในกระทรวงทบวงกรมเท่านั้นในข่าวระบุว่าสภามอบให้ฝ่ายกฎหมายไปศึกษารายละเอียดต้องมีมติจากสภาก่อน สภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติจะไปยุ่งอะไรกับนายกที่เป็นฝ่ายบริหาร ส่วนถามว่าการตีความตามความเห็นของฝ่ายกฎหมายสภาตีความแบบนี้ได้หรือไม่ยังไง คุณชำนาญจันเรืองแกบอกว่าถ้าตีความแบบนี้ก็ตั้งข้อสังเกตเทียบกับกรณีของนายศิระเจนจาคะ เพราะว่ามันเทียบได้เหรอคุณโก้
มันเทียบไม่ได้นะ
เดี๋ยวน่างงมากเลยอ่ะคุณชำนาญจันเรืองไงแกบอกเทียบได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าตัดสินแล้วไปโยงความผิดหลังปี 2538 ศาลวางมาตรฐานเอาไว้แบบนั้นแล้ว แล้วจะมาวางคำวินิจฉัยของพลเอกประยุทธ์ต่างจากมาตรฐานที่วางไว้ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ เอาหน่อยสิ
ฟังคนนี้ละกันน่าจะตอบคำถามคุณชำนาญได้คุณอิสระเสรีวัฒนวุฒินะครับบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์พูดถึงกรณีที่ฝ่ายกฎหมายสภาเนี่ยให้ความเห็นในประเด็นนี้บอกว่าจริงๆเรื่องนี้เกิดมา2
ค่ะ
เดือนแล้วเป็นเรื่องที่ทำเป็นปกติของราชการสภา
อืม ค่ะ
ในกรณีที่ถ้ามีข่าวที่เป็นที่สนใจของสังคมก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายเนี่ยสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนทำข้อสรุปเรื่องข้อกฎหมายและก็รายละเอียดประเด็นนั้นๆพร้อมกับความเห็นแนบท้ายเพื่อกราบเรียนประธานสภาให้รับทราบเน้นย้ำว่าเป็นเพียงความเห็นส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่สภาและเจ้าหน้าที่นิติกรที่เป็นเจ้าของเรื่องไม่ใช่ความเห็นประธานสภา
อืม อืม
เป็นเพียงข้อเขาเรียกอะไรความเห็นเชิงกฎหมายเหมือนกรณีเวลา
ใช่ใช่
รัฐมนตรีมีปัญหาอะไรก็จะส่งให้กฤษฎีกาช่วยดูว่าเอ๊ะคิดเห็นอะไรอย่างไรแต่สุดท้ายเนี่ยถามว่าตามนั้นไหมถ้าจำเป็นก็ต้อง
กฤษฎีกา ถูก ถูก
final ที่ศาลอยู่ดีไม่ใช่กฤษฎีกา
ใช่ คือแล้วใดๆก็ตามเนี่ยการตีความมันก็ต้องเข้าข้างเอาพูดกันตามตรงนะก็ต้องเป็นคุณกับในส่วนหรือจะแบบอ้างว่าตีความตามกฎหมายนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่นะคือมันเป็นความเห็นทางกฎหมายออกมาไม่ใช่ว่านี่เป็นข้อสรุป
ครับ ครับ ใช
แล้วเราดิ้นกันทำไมขอใช้คำนี้เถอะ
่ คุณอิสระบอกว่าที่สำคัญอำนาจวินิจฉัยเนี่ยไม่ใช่หน้าที่สภาเป็นอำนาจศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา 210 ให้ศาลมีอำนาจวินิจฉัย
อ่า อ่า ค่ะ
เกรงว่าจะเกิดความเข้าใจผิด
อืม
ว่าคุณชวนเนี่ยพิจารณากรณีดังกล่าวช่วงนี้
ไม่ใช
ไม่ใช่คุณชวนไม่อยู่ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากปัญหาโควิดอยู่เรื่องนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สภาทำไว้แล้วจริงๆสรุปมาตั้งแต่ปลายตุลาแล้ว
่ อย่าใช้คำว่าคุณชวนไม่อยู่คุณชวนไม่เกี่ยวเลย
คุณชวนก็ไม่เกี่ยวด้วย
ไม่เกี่ยวใดๆเลย
อันนี้เป็นขั้นตอนปกติคือถ้ามันมีกรณีอะไรที่จะต้องตีความสภาเองก็จะมีที่ปรึกษากฎหมายเพื่อพิจารณาว่าเอ๊ะมันเข้าข่ายหรือไม่อย่างไรแล้วมันจะเป็นทิศทางไหนอะไรอย่างไร
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เท่านั้นเอง
ใช่แต่สุดท้ายเนี่ยส่งศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีอาจารย์เจตโทนวนิกก็บอกนะคะว่ายื่นก่อนก็ได้
ใช่ อืม
อยากไปยื่นเมื่อไหร่ไปยื่นได้เลยเปิดสภามาเปิดปีใหม่มาไปยื่นได้เลยอ่ะ คุณมีสสในมือครบนี่นะแต่ยังไม่ได้เพราะเราต้องเลือกตั้งซ่อมให้ชนะก่อนคุณโก้เมื่อวานนี้ค่ะ
<laughs> ครับ
เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะถือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับผู้ที่จะประกาศเลือกตั้งซ่อมเขต 9 กทมของทางพรรคเพื่อไทยก็ต้องยอมรับแหละว่ามาแรงเพราะว่าคะแนนเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยเป็นรองคุณศิระแพ้กันแค่ 5,000 กว่าคะแนนเท่านั้นเองนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหมอชลน่านพร้อมด้วยโฆษกพรรคคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ยแถลงผลการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคส่งตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกทมเขต 9 หลักสี่จตุจักรแทนตำแหน่งที่ว่างนะคะ ก็นี่แหละค่ะมติเป็นเอกฉันท์นะคะ ว่าเลือกคุณสุรชาติเทียนทองนะคะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอุดมการณ์ทางประชาธิปไตยอย่างเข้มข้นเขาใช้คำนี้เลยนะคุณโก้เราเนี่ยโหยหาและแสวงหาประชาธิปไตยมาโดยตลอด โน่นนั่นนี่การต่อสู้เพื่อพี่น้องโอ้โหมันขนาดนั้นเลยทีเดียวนะ
เดี๋ยวถ้าพูดแบบนี้แสดงว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณก็ลงด้วยเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปไตยใช่ไหม
พอแพ้ไงเลยไม่เป็นประชาธิปไตย ถ้าเราชนะเราถึงเป็นประชาธิปไตยคุณโก้
เออ
ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยที่โหยหาประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
เลอะเทอะ
เฮ้ยเหรอ ขออนุญาต เขาบอกว่าคราวที่แล้วมันไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแต่มันเป็นประชาธิปไตยที่แฝงเร้นไปด้วยอำนาจจากอำนาจของคนกลุ่มเดียวที่เรียกว่าอำนาจเผด็จการดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงสะท้อนว่าถ้าพี่น้องต้องการความเป็นประชาธิปไตยสุรชาติเป็นนักประชาธิปไตยที่พร้อมจะเป็นตัวแทนให้พี่น้อง เฮ้ย go so big ไปแล้ว
คือ เออ
การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันมากกว่าการเลือกตั้งนะคุณโก้มันมากกว่าการแข่งขันมากกว่าคำว่าแพ้คำว่าชนะนี่คือก้าวสำคัญในชีวิตคือการพิสูจน์การกระทำและความตั้งใจตลอด 17 ปีที่ผ่านมาในการลงพื้นที่ทำงานอันนี้สุรชาติพูดไว้นะคะก็อยากจะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนนั่นล่ะ
ซึ่งอันนี้จริงนะครับเจ้าตัวก็ลงพื้นที่ตลอดจริงๆแล้วผมก็รู้สึกว่าก็ดีที่หลักสี่เนี่ยจะได้เอาคนพื้นที่มาสู้กันจริงๆ
ถูก ถูก
แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนแต่ถ้าจะอย่างที่บอกเมื่อสักครู่คือ Go So Big ไปเป็นเรื่องของการเมืองสนามใหญ่นู่นนั่นนี่เรื่องของวัดพลังประชาธิปไตยเฮ้ยใจเย็นๆก่อน
มันก็คือเลือกตั้งสนามใหญ่แหละคุณโก้แต่ว่า เรื่องประชาธิปไตยเป็นเรื่องมายาเรื่องปากท้องเป็นเรื่องสำคัญ
เออเออ ครับ
เรื่องคนในพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญถ้าสมมติคุณพูดแบบนี้เนี่ยคุณกำลังจะแยกถูกไหมเขาอาจจะไม่ได้เผด็จการไม่ได้อะไรแต่ถ้าเกิดสมมติเขาไม่ได้ไปเชียร์ฝ่ายคุณนะเหมือนกรณีคุณเพชรกรุณพลอย่างเงี้ยคุณโก้
อืมอืม อืม เออ ครับ
คนที่แบบอาจจะแนวทางต่างจากคุณน่ะแปลว่าคุณจะไม่ช่วยเขาอย่างนั้นหรือ
ใน Twitter เนี่ยแฟนคลับแดงกับส้มตีกันเรื่องนี้อยู่นะ จริงๆคือไปหาว่าเอ๊ะทำไมเพื่อไทยส่งแล้วทำไมก้าวไกลส่งด้วยมาตัดคะแนนกันเองทำไมนู่นนั่นนี่ตีกันอยู่
เอ้าอ๋อ ทำไมไม่คิดว่านี่คือแบบทางเลือก
เพราะเขาไปทำวาทกรรมว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันไง
เอ้า มีประชาธิปไตย1กับประชาธิปไตย2
เออ เออ
ทับที่กันไม่ได้เหรอ
นั่นแหละ
ไปดูคนนี้ดีกว่าคุณอรรถวิชช์สุวรรณภักดีเมื่อวานนี้ลงพื้นที่ไปที่ตลาดประชานิเวศ1นะคะไปตั้งแต่เช้าเลยนี
ครับ พรรคกล้านะครับไม่ใช่ประชาธิปัตย์นะ
่พรรคกล้า
<chuckles>
ฉันก็จะลืมทุกทีพรรคกล้าเมื่อวานนี้ค่ะไปตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะไปพบปะพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ก็เนี่ยค่ะคนคุ้นเคยอ่ะคุณโก้เดินหาเสียงมาก่อนหน้านี้ก็เป็นอดีตสสคุณสุรชาติเองแกก็เคยเป็นอดีตสสคือทุกคนเป็นอดีตสสหมดอ่ะแล้วก็ลงทำพื้นที่กันจริงอ่ะนะคะ
ครับ อืมอืม ครับ
ไปพบปะพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ขาย แล้วก็มีภาพน่ารักไปแบบไปเขาเรียกอะไรอะชกมือกับแม่ค้าแม่ขายที่นั่นน่ะนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ไปที่ศูนย์บริการสาธารณสุขที่ 17 ไปพบปะประชาชนที่ออกกำลังกายอยู่บริเวณนั้น คุณอรรถวิชช์บอกปลื้มเพราะว่าประชาชนต้อนรับแล้วก็เหมือนได้กลับบ้านนะคะ เพราะว่าผูกพันคุ้นเคยกับตลาดประชานิเวศ1อยู่แล้ว
ครับ
วันนี้ก็ถือโอกาสมาพูดคุยกับพ่อค้าแม่ขายแล้วเขาก็สะท้อนปัญหาอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะภาระภาษีจากโครงการคนละครึ่ง ยิ่งรับสแกนจ่ายก็ตามมาด้วยภาระภาษีที่เพิ่มขึ้น บางคนก็บอกไม่คุ้ม ก็เอาอย่างนี้ได้ไหม ช่วยเขาหน่อยได้ไหมภาษีเนี่ยปรับลดภาระให้เขาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
คุณอรรถวิชช์บอกว่าเหลือแค่เดือนเดียวก่อนจะเลือกตั้ง
อืม
ก็ย้ำกับประชาชนว่าพรรคกล้าเนี่ยพร้อมจะเป็นความหวังให้ประชาชนโดยเฉพาะการใช้ความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ
ครับ
มีความตั้งใจที่จะเป็นสส ที่จะสร้างสรรค์การเมืองคุณภาพ
ครับ
ดูแลแก้ไขปัญหาในพื้นที่อะไรต่างๆ ได้ เจ้าตัวก็บอกเคยทำอะไรให้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าตัวก็บอกหมดนะ
อืม
ส่วนการเปิดตัวคู่แข่งคนล่าสุดจากพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานนี้คุณอรรถวิชช์บอกว่ามั่นใจ ทีมงานทุกคนก็มั่นใจ
ครับ
ฝากถึงผู้สมัครทุกคน สู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้อย่างสุจริต
ครับ
ที่น่ากลัวอีกคนหนึ่งก็คือพรรคของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมขออภัยถึงแม้ดิฉันจะจำชื่อท่านไม่ได้นะ
อาไทยภักดีครับ
เพราะว่า คุณหมอเหรียญทอง
อา
นายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาเนี่ย
ออกตัวเชียร์เลย
ใช่
ครับ
แล้วก็พื้นที่นั้นก็รู้อยู่นะว่ายังไงกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือดค่ะสำหรับ
ครับ
พื้นที่เลือกตั้งซ่อมเขต 9 กทม
พรรคกล้าเองเนี่ยชุดใหญ่ไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับอยู่ใต้คุณกรณ์กับทีมงานเนี่ยไปช่วยเลือกตั้งซ่อมอยู่ที่ใต้นะ
อ่าอ่าอ่า ไปเลือกตั้งซ่อมไงใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคุณกรณ์จะขึ้นมาช่วยหรือไม่อะไรอย่างไรแต่ก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่เมื่อวานต้องรอดูท่าทีคุณสกลธีภัททิยกุลด้วย
ค่ะ
เราออกจากพลังประชารัฐแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาช่วยคุณอรรถวิชช์หาเสียงด้วยหรือเปล่า อืม
เขา เดี๋ยวนะ แต่ว่าคุณสกลทีกับคุณอะไรอะคุณตันน่ะคุณตั้นณัฐพลอ่ะเพิ่งจะเข้าพบนายกเอง
อืมอืม อืม
อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องผู้ว่ากทมหรือเปล่า
ครับ
จะตั้งพรรคใหม่หรือเปล่า จะอะไรยังไงหรือเปล่า
อ่า
คือมันมีความทับซ้อนกันอยู่คาบเกี่ยวกันอยู่ใช้คำนี้ก็แล้วกัน
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนแล้วกันนะครับเรื่องของสนามผู้ว่ากทมสั้นๆนิดเดียวแล้วกันพอดีไปเห็นในบทความน่าสนใจ
ค่ะ อืมอืมอืม
ข่าวลึกปมลับวันนี้นะพี่นกนพรัตน์พวนสุข ตั้งหัวไว้น่าสนใจบอกว่าบุ๋มปนัดดามาแล้ว
อ๋อ
ตัวเลือกชิงผู้ว่ากทมสังกัดพรรคสุดารัตน์นะครับ
ค่ะค่ะ
หลายคนก็ถามอยู่เอ๊ะทำไมพรรคของคุณหญิงหน่อยเนี่ยเงียบๆไปทั้งเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมแล้วก็เรื่องของผู้สนามผู้ว่ากทมนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยแว่วๆว่าจะมีการทาบทามดร.บุ๋มนี่แหละมาเป็นว่าที่ผู้สมัครของทางพรรคนะครับถ้าสนใจรายละเอียดเนี่ยก็ลองไปหาอ่านกันได้ในคอลัมน์ข่าวลึกปมลับผู้จัดการวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆแล้วกันพี่นกบอกแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊หน่อยไม่เคยถอย
อ่า
พยายามมองหาและมีการติดต่อทาบทามแคนดิเดตคนดังเพื่อผลักดันส่งชิงผู้ว่าหลายคนในนามพรรคไทยสร้างไทย จนล่าสุดมีกระแสข่าวว่าคุณบุ๋มเนี่ยติดโผเป็นหนึ่งในแคนดิเดต
อืม
ส่วนที่ยังไม่เปิดอะไรออกมามากนักเพราะทั้งสองฝ่ายยังคุยกันไม่สะเด็ดน้ำรอเคลียร์รอเช็คกระแสหลายอย่างหากสุดท้ายแล้ว <coughs> ลงตัวนะครับก็ช่วงต้นเดือนมกราคมปีหน้าก็น่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ
โอ้โหคงจะสนุกมากนะคุณโก้สนามนี้นะเพื่อนหญิงพลังหญิงเลยใช่ไหม
เนาะ แล้วก็ล่าสุดดราม่าพี่เอ
<laughs> เห็นละ
ไม้ไผ่ปักป่าชายเลน
จ้ะ
ได้ข่าวว่าบล็อกหลายคนที่พยายามจะไปอธิบายทางวิชาการในเพจด้วยอ่ะ
ว่าหาดกับฝั่งมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะถึงจะเห็นต่างกันยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งไปบล็อกคุยกันด้วยเหตุผลดีกว่าครับเนาะ
หมายถึง อ๋อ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  อ๋อมาใจเย็นหมายถึงพี่เอให้พี่เอใจเย็นใช่ไหม
หมาย ทางทีมงานอ่ะ
อ๋อ
พอเขาเอาความคิดเห็นทางวิชาการไปแย้งก็ไปไล่บล็อกเขาแบบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ
จริงๆควรจะขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปนะเออ
คุยกันด้วยเหตุผลทางวิชาการสิ
มันต้องรับฟังอ่ะคุณโก้ถูกไหมอะถ้าเกิดว่าเริ่มต้นจากการบล็อกคือถ้าเขาไม่ได้หยาบคายมานะแล้วคุณไปบล็อกเขาแบบเนี้ยมันก็แบบ
คืออธิบายคุณผู้ชมเผื่อไม่ได้ตามประเด็นนี้
เออ อธิบายหน่อย
คือกทมเนี่ยมีการเอาไม้ไผ่ไปปักตามแนวป่าชายเลนอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้พี่เอเขาก็เลยมาให้ความเห็นทำนองว่าแบบนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหามันจะก่อเกิดปัญหานู่นนั่นนี่
อ่า อ่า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 
ก็เลยมีนักวิชาการอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่คุณต้องแยกให้ออกก่อนว่าระหว่างฝั่งกับป่าชายเลนเนี่ยมันมีวิธีการดูแลที่แตกต่างกัน
อ่า อ่า ค่ะ ค่ะ
ไอ้ภาพที่คุณเอามาจากต่างประเทศเนี่ยมันไม่ได้เหมาะสมกับสภาพป่าชายเลนบ้านเราเพราะนู่นนั่นนี่1 2 3 4 ก็เป็นเหตุผลทางวิชาการกันไป
อืมอืมอืม อือฮึ
แต่ก็นั่นแหละมันเป็นประเด็นเพราะว่ามันมีบางเพจที่เผยแพร่ข้อมูลตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเขาพยายามจะไปชี้แจงแล้วแต่โดนทางเพจพี่เอบล็อก
อืม อาจจะไม่ใช่พี่เออาจจะเป็นแอดมินเป็นทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจหน่อยค่ะรับฟังเราผิดพลาดกันได้เราไอ้นี่กันได้ไม่งั้นน่ะที่เสียเพราะแอดมินน่ะมีมาเยอะแล้วนะคุณโก้อย่างเพจเกสโนวาล่าสุดไหนๆก็พูดแล้วว่าไอ้เรื่อง 980 ล้าน
ใช่ เนาะ เรื่อง980 ล้าน ไอ้ที่เห็นเล็กๆตรงสวนสาธารณะช่องนนทรีเนี่ยอันนั้นเป็นแค่นำร่องมันไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะ เฟสแรก ถูก80กว่าล้านเฟสตรงนั้นแล้วมันยังมีขยายต่ออีก
ใช่
ไอ้980ล้านเนี่ยมันรวมถึงการบำบัดน้ำส่งน้ำเสียอะไรด้วยคือทำทั้งระบบใจเย็นๆก่อนนะคะแกก็ไม่ลบนะก็เจ๋งดีก็เจ๋งดี
ครับ ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังกลับมาพบกันนะคะแต่ท่านไหนเดินทางไปท่องเที่ยวกับภูมิลำเนาเนี่ยเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับแต่ถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนก็เปิดยามเช้าริมเจ้าพระยาชมกันได้นะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ